สบายดี สบายดีเด้อ ทิพน้อยลอยลีลา มองดู มองดู สบายดี สบายดี งາມໆ ສະບາຍດີ. <laughs> ງາມເກີນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ພໍແລ້ວ
ສະບາຍດີ.
ພໍແລ້ວ.
ສະບາຍດີ.
ກຳລັງຂົນເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ
ມັນກໍເຕັມເລີຍ.
ໂດຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງທິບນ້ອຍລອຍລີລາ. ສະບາຍດີນະລູກ. ກຳລັງເຮັດເລືອດແປງພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ເດົາວ່າເລືອດແປງຫຍັງ? ໜຶ່ງ ເລືອດແປງເປັດ. ສອງ ເລືອດແປງຫ່ານ. ສາມ ເລືອດແປງໝູ. <laughs> ເລືອດແປງຫຍັງທິບນ້ອຍ? ທິບນ້ອຍວ່າເລືອດແປງໝູ ບໍ່ແມ່ນ.
ເລືອດຫຍັງລະ?
ເລືອດແປງຫ່ານ.
ເລືອດແປງຫ່ານ ຊື່ບໍ່?
ເລືອດແປງຫ່ານນະແມ່ນ້ອງ.
ແມ່.
ຫືມ? ນີ້ເຮົາກຳລັງເຮັດໃຫ້ນ້ຳມັນອຸ່ນ ນ້ຳມັນຍັງຮ້ອນຢູ່. ອັນນີ້ນ້ຳຕົ້ມຫ່ານເດີ ນ້ຳຕົ້ມ ຕົ້ມນີ້ແຫຼະ ມີເຄື່ອງໃນຫ່ານ ແລ້ວກໍເອົາມາເຮັດເລືອດແປງ ນ້ຳເລືອດແປງ. ມືສັງຫານແອັບເປິ້ນ.
ໝົດແລ້ວ. ໝົດແລ້ວ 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 ໝົດແລ້ວ.
ນອກຈາກຊິມີເລືອດແປງແລ້ວ ເຮົາຊິມີອົບເດີພີ່ນ້ອງ <coughs> ອົບຫ່ານ. ອົບຫ່ານພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີ ຜູ້ໃດຢາກມາເດີ. ກຳລັງຊິສຸກພີ່ນ້ອງ. ອົບຫ່ານໄດ້ເດີ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນຄົວ ເຮົາມາຖ່າຍຕອນເຮັດກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອົບຫ່ານ ເບິ່ງໝໍ້ ເບິ່ງໝໍ້. ມັນຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ກົດບວກໆ. ອົບຫ່ານ ຜູ້ໃດເຄີຍກິນອົບຫ່ານບໍ່? ອົບຫ່ານມັນກໍຊິແຊບກວ່າອົບເປັດອົບໄກ່ ແລະ ອົບຫ່ານນີ້ຍັງຊິມີອີກ ອົບຫ່ານ แซ่บสุดในประเภทสัตว์ปีกที่ว่าประเภทแบบคือเป็ดคือไก่นี่ อบห่าน พี่น้อง มันห่านนั่นนะพี่น้อง ว้า มันอีหลี ถือว่าห่านตัวนี้มันพี่น้อง โตบักใหญ่ๆ เต็มหม้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก ตอนเบิ่ง ให้เบิ่งตอน ตอนห่าน ให้เบิ่งตีนพี่น้อง เบิ่งไง ให้เบิ่งคาง คางห่าน ห่านนี่สิแซ่บกว่าเป็ด สิแซ่บกว่าไก่ มา มาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อัดก่อน มาพี่น้อง เปิ้นปรุงแล้ว ให้เปิ้นปรุงแล้ว ปรุงเรียบร้อย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อ ทิพย์น้อยลอยลีลาอยากมานั่งเฝ้าอยู่ จะกินบ่ได้ลูก ทิพย์น้อยลอยลีลากินบ่ได้ดอก ยังน้อยลูก กินดิบบ่ได้ เอ้า ต้นเจ้าคือจ่งหลายแท้เปิ้น เลือด
ยังบ่ใส่
เออ ยังบ่ใส่ บ่ คิดว่าใส่แล้วซะดอก
ยังฮ้อน
แล้วของลงไปอยากซ้ำนะเปิ้นเนาะ
เดี๋ยวน้ำมันฮ้อน
เออ คือสิแม่นน้ำมันฮ้อน
น้อยเอ้ย น้อย น้อย
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อ กำลังเฮ็ดกินตอนเที่ยงพี่น้อง โอ้ มีแต่ในเพิ่นอยากดอก ทิพย์น้อยลอยลีลานะกะ น้ำยังฮ้อนอยู่พี่น้อง เลือดห่านได้นี่นะ สิแซ่บกว่าเลือดเป็ดเลือดไก่เด้อพี่น้องเด้อ
เมือเฮือนก่อยบ่
เมือหยัง
เมือก่อยบ่
ค่ำแล้วลูก โดย ค่ำแล้ว ค่ำจังได๋จังเมือ ทิพย์น้อยลอยลีลา ยับออก เฮ็ดหยัง ขะลน ทิพย์น้อยก็เฮ็ดเป็นเสย ขะลนลูก โอ้ย เป็นเสยลูกข่อย ขะลน
มันมีเลือดไข่
เลือดห่าน
เลือดห่าน เลือดห่านตาย
เลือดห่านตาย ห่านตัวมันไหลเจ้าเลยลูก ลุงเปิ้น ลุงเปิ้นเอามาฆ่า
แม่
ลุงเปิ้นไปเอาห่านเฮามาฆ่า
เอามา
เออ
มาใส่บ่เลยสำเร็จ
กะลนถ่าให้ลุงเปิ้นใส่ลูก กะลนให้มันอุ่น โอ้ย ทิพน้อยก็เฮ็ดเป็นเสย ทิพน้อยก็เก่งหลายลูก มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง
มาแล้วนะ มาแล้วบ่เปรม
กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ
ฮะ
หอมเลยนะ มันเป็นเกลี้ยงพี่น้อง ตาโต เกลี้ยง หมดตูดเลย กินตำหลังหมู่ ฝากติดตามช่องทิพน้อยลอรีไลเด้อลุงป้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย